โอ้โห เพื่อนๆ จะบอกว่าวันนี้ดีใจมาก ขอรีวิวหน่อยเถอะเพื่อนๆ วันนี้ดีใจสุดๆ ได้เรือโฟมมา แม่ซื้อเรือโฟมให้ ไม่ได้ซื้อมาเล่นนะเพื่อนๆ ซื้อมาใช้งาน หลังจากที่เรานะ แบกกล้วย แบกมะกอจนหลังไม่ไหวแล้ว หลังเราจะหักแล้ว ไหล่เราจะทรุดหมดแล้ว เพื่อนๆรู้ปะ เรานะ แบกกล้วยนะ แบกมะกอนะ เป็นสิบๆ โล ก็เดินรอบสวนนะ เพื่อเอาขึ้นฝั่งเนี่ย แล้วก็เลยบ่นกับแม่ว่า แม่ ไม่ไหวแล้วนะ ถ้าเราทำแบบเนี้ย มะกอก็หนัก กล้วยก็หนักนะแม่ โอ้โห หลังเราแย่แน่ สุดท้ายแม่ก็เลย โอเค ตัดสินใจซื้อเรือโฟม แล้วเลยมารีวิวให้ดู อันนี้เป็นครั้งแรกของเรานะ เรายังดันไม่ค่อยเป็นนะ ดันไปชนนู่นชนนี่เห็นปะ ก็มาใช้ครั้งแรก เอามาเข็นกล้วยนี่ เจอกล้วยแล้วหนึ่งเครือ แม่บอกว่าตัดไว้ทั้งหมดห้าเครือ ดูซิเราจะหาเจอกี่เครือ แม่ก็เดินนำหน้าไปนะ ตัดกล้วยไป แล้วก็มาเก็บ แล้วก็ลงเรือ เก็บแล้วก็ลงเรือ จะบอกว่าเครือนี้สุก เราก็กลับมาจากโรงเรียนดูเนาะ กำลังหิวยังไม่ได้กินข้าวเลย จัดไปเลยหนึ่งลูกสองลูก ลองชิมจะบอกว่าโหหวานมาก กล้วยปลอดสารเนาะ เราปลูกเองกินเองเนี่ย เป็นอะไรที่แฮปปี้ที่สุดละ สบายใจ 100% จัดไป เอ้ย เจอแล้วเครือที่สอง อันนี้หนักมาก ประมาณ 150 ลูก 180 ได้ หนักจริงๆ นี่เครือที่สอง ไป ดันเรือไปต่อ พายเรือไปต่อ ร่องนี้สวยมากเพื่อนๆ บรรยากาศดี พระอาทิตย์กำลังตก ยามเย็น เอ๊ะ อีกเครือนึงอยู่ไหนนะ พายเรือต่อไป หาต่อ ยังหาไม่เจอ พายเรือต่อ อยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนเนาะ โอ้โห ร่องนี้นี่เพื่อนๆดู วิวใช้ได้เนาะ นี่เริ่มคล่องแล้ว เริ่มคล่องแล้ว นี่ อันนี้ด้านหลัง แล้วก็ดัน ดัน ดัน ดันซ้ายที ขวาที ซ้ายที ขวาที เพื่อไม่ให้มันชนขอบที่ดิน เห็นปะเพื่อนๆ น่ะ ถ้าเกิดชนปุ๊บ มันจะไม่ไป เจอแล้ว เครือที่สาม อีกสองเครืออยู่ไหนนะ จะหาเจอไหมเพื่อนๆ แล้วก็ดันต่อ ดันต่อ รอบสวนแล้ว ใกล้จะรอบแล้ว ยังหาไม่เจอเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าแม่ตัดไปตรงไหนเนี่ย สรุปสุดท้าย แม่ตัดทั้งหมดห้าเครือ ไอ้เราหาได้เจอสามเครือ ต้องหาไปอีกรอบหนึ่ง จะได้เจอ สรุปสุดท้ายวันนี้ได้หมดห้าเครือด้วยกัน นี่แหละ รีวิวให้ดู การใช้เรือโฟมครั้งแรกของเรา ดีใจมาก วันหลังจะตัดมะกอต่อนะ จะลองดูซิ จะใส่ได้มะกอทั้งหมดกี่โล จะจมไหม ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย